สถานีรถไฟเมือง Strasbourg นะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ด้านหน้าสถานีรถไฟ Strasbourg นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาถึงเมืองแล้วก็ถ้าจะเข้าเมืองนะครับ ก็สามารถขึ้นรถรางนะครับ ที่อยู่ข้างใต้สถานีนะครับ ได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องออกจากตัวสถานีนะครับ ก็สามารถนี่นะครับทางลงไปข้างล่างนะครับ จะเป็นสถานีรถรางนะครับ สามารถลงไปได้นะครับผมให้มาดูฝั่งตรงนี้จะเห็นได้ง่ายกว่า แล้วก็ถ้าหิวข้าวหรือว่าจะซื้อน้ำซื้ออะไรนะครับ นี่นะครับทางลงไปสถานีรถรางที่จะเข้าเมืองนะครับ แล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับ ถ้าอยากจะหิวข้าวนะครับ มีร้านแมคโดนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เดินไป 50 เมตรนะครับ แล้วก็มีโรงแรมอยู่รอบๆตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ Ibis The Grand Hotel Ibis Budget Mercure นะครับ ก็เป็นทำเลที่สะดวกสำหรับที่จะพักแล้วก็ไม่ไกลจากสถานีรถไฟนะครับ อันนี้เป็นตัวอาคารของสถานีรถไฟเมือง Strasbourg นะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามร้านอาหารมีซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะครับ มีซูเปอร์มาร์เก็ตคาฟูด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นป้าย 50 เมตรตรงไปนะครับ เป็นแมคโดเผื่อหิวนะครับ จะได้ทานอะไรได้ มีร้านเคบับมีหลายๆอย่างเลยนะครับ